นะ ผู้หญิงที่หลอกใช้คุณมักจะมีลักษณะแบบนี้ 1. เขาจะให้คุณช่วยเหลือเรื่องเงินอยู่เสมอ ผู้หญิงประเภทนี้ถ้าคุณเจอเขาเมื่อไหร่ ก็มักจะบ่นว่าไม่มีเงิน จะทำหน้าเศร้าเล่าเรื่องแย่ๆให้คุณฟัง ว่าไม่มีเงินจ่ายนั่นจ่ายนี่ เขาจะตีหน้าเศร้า ให้คุณช่วยเหลือเรื่องเงินเขาอยู่ตลอด และยังไม่พอ บางครั้งเขาอาจจะพูดไปถึงครอบครัวของตัวเอง ว่าธุรกิจที่บ้านไม่ดี ไม่มีเงินใช้เลย ที่เขาพูดแบบนี้ เพราะเขาอยากได้เงินจากคุณ ผู้หญิงแบบนี้จำไว้เลยว่า เขาไม่มีความจริงใจให้คุณ หลอกใช้คุณเท่านั้น ถ้าเขารักคุณจริง เขาต้องมีศักดิ์ศรีมากกว่านี้ ไม่มาขอเงินผู้ชายแบบนี้หรอก เพราะฉะนั้นคุณผู้ชายทั้งหลายก็ต้องพิจารณาเอานะว่า คนที่คุณคบอยู่ เขาจริงใจกับคุณหรือเปล่า 2. มักจะติดต่อหาคุณเมื่อต้องการอะไรบางอย่าง ผู้หญิงที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณ มันดูได้ง่ายมาก เวลาที่คุณโทรไปหา คิดถึง อยากคุยด้วย เขามักจะไม่รับสาย โทรไปยังไงก็ไม่รับ ไม่โทรกลับ ข้อความก็ไม่ตอบ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอต้องการอะไรจากคุณ อาจจะเป็นเงินหรือสิ่งของที่อยากได้ เขาก็จะติดต่อหาคุณ พูดเอาใจคุณให้คุณหลง ผู้ชายจำไว้นะ ผู้หญิงที่เขาทำแบบนี้ก็เพราะอยากให้คุณใจอ่อนแล้วยอมตามใจ เพราะฉะนั้นจงใช้ความคิดให้มาก อย่ามัวแต่หลง แยกแยะให้ออกว่า ผู้หญิงแบบนี้เขารักคุณจริงหรือเปล่า หรือเข้ามาเพื่อหวังอะไรบางอย่าง ทำไมเขาโทรหาแค่เวลาที่ต้องการเท่านั้น คิดให้ดีๆ ว่าผู้หญิงแบบนี้สมควรมอบความรักให้หรือเปล่า 3. มักจะเรียกร้องอยากได้แต่ของแพงๆ ถ้าคนที่คุณคบอยู่อยากได้แต่ของแพงๆ อยากได้นั่นอยากได้นี่ อยากได้อยู่ตลอดเวลา และของแต่ละอย่างมีแต่ของแพงๆทั้งนั้น แล้วพอคุณไม่ซื้อให้ก็โกรธไม่พอใจ แต่พอคุณซื้อให้ก็ดีใจ ยิ้มมีความสุขแบบเข้ามากอดเลย แล้วก็ใช้คำพูดหวานๆบอกรักคุณว่าคุณดีที่สุดเลย ถ้าแฟนของคุณเป็นผู้หญิงแบบนี้ แสดงว่าเขารักคุณที่เงินนะ ไม่ได้จริงใจกับคุณแน่นอน ผู้หญิงที่ดีเขาจะไม่กล้าให้คุณซื้อของที่แพงๆให้หรอก เพราะสิ่งที่ผู้หญิงดีๆเขาต้องการ คือคุณค่าทางจิตใจจากผู้ชายมากกว่า ผู้หญิงที่จริงใจเขาจะมีศักดิ์ศรีมาเป็นอันดับแรกๆเลย เพราะฉะนั้นผู้ชายจงรู้ไว้ อย่ามองผู้หญิงแค่ความสวย ต้องใช้สมองใช้หัวใจด้วยนะ สังเกตดูดีๆ ว่าคนคนนี้เขามาหลอกใช้คุณหรือเปล่า 4. ผู้ชายต้องเป็นฝ่ายให้ตลอด ถ้าจะพูดกันตรงๆเลยก็คือ ผู้ชายส่วนมาก เวลาไปกินข้าวกับแฟน ไม่ว่าจะถูกหรือแพง เขาก็จะเป็นคนจ่ายเสมอ แต่กับผู้หญิงที่เข้ามาเพื่อหลอกใช้คุณ เวลาไปไหนมาไหนกับคุณ เขาจะไม่เคยช่วยเหลือเรื่องเงินคุณเลย ไม่เคยจ่ายค่านั่นค่านี่ให้เลย 5 บาท 10 บาทก็ไม่เคยจ่าย ทำจนชินเป็นนิสัย เพราะคิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิง แล้วผู้ชายต้องเลี้ยงทุกอย่าง จำไว้เลยว่า ผู้หญิงแบบนี้คือผู้หญิงที่ไม่จริงใจ เพราะผู้หญิงที่จริงใจที่รักคุณจริง เวลาไปไหนมาไหน เขาจะไม่เอาเปรียบผู้ชาย แม้ว่าผู้ชายเต็มใจที่จะจ่ายก็ตาม แต่ผู้หญิงก็ควรช่วยเขาบ้าง อาจจะสลับกันจ่ายก็ได้ ผู้หญิงที่ดีเขาจะไม่เห็นแก่ตัวหรอก ผู้ชายจงรู้ไว้นะ ถ้าคุณเจอผู้หญิงที่เอาเปรียบคุณแบบนี้ แสดงว่าเขาไม่ได้รักคุณจริง เขาเข้ามาเพื่อหวังอะไรจากคุณ แค่หลอกใช้คุณไปวันๆก็เท่านั้น